สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว saowaluk สิริสวัสดิ์นะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่ม หก ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสรุปนะคะของกลุ่มที่ เก้า นะคะ ก็คือการท่องเที่ยวของคนไทยในยุคโควิด สิบเก้า ค่ะ โควิด สิบเก้า นะคะทำให้มีผู้ติดเชื้อนะคะมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนทั่วโลกค่ะ ส่งผลให้การท่องเที่ยวทั้งในประเทศหรือระหว่างประเทศนะคะ หยุดชะงักลงนะคะ เหตุผลนะคะที่นักท่องเที่ยวนะคะส่วนมากนะคะที่ออกเดินทางท่องเที่ยวกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ อยากออกจากบ้านนะคะ สอง อยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ แล้วก็ สาม นะคะ มีโปรโมชั่น อย่างเช่นโปรโมชั่นโรงแรมหรือว่าค่าที่พักต่างๆ รีสอร์ท หรือโปรโมชั่นการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากไปนะคะ รูปแบบการท่องเที่ยวนะคะ ก็มีหลายประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง แบบธรรมชาติ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ แล้วก็ สอง การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การท่องแบบที่สามนะคะ การท่องเที่ยวแบบยั่งยืน แบบที่สี่นะคะ ก็คือการท่องเที่ยวตามความศรัทธาค่ะ คนส่วนมากนะคะ จะนิยมเที่ยวในประเทศนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ แบบทุกคนนะคะ ก็เลือกที่จะเที่ยวภายในประเทศ เที่ยวแบบใกล้ๆระยะสั้นนะคะ แบบที่ที่คนไม่เยอะนะคะ ไม่พลุกพล่านนะคะ พฤติกรรมการดำเนินชีวิตในรูปแบบใหม่นะคะ ที่เปลี่ยนไป หรือเรียกว่าวิถีชีวิตใหม่ของคนไทยนะคะ คือการปรับตัวนะคะ พร้อมกับสถานการณ์ต่างๆ สำหรับการดัน การเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวไทยหลังโค หลังโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ถึงตัวตอนนี้นะคะ ก็โควิดก็ยังไม่ซาไปนะคะ ทุกคนก็เริ่มออกมาเที่ยวกันมากขึ้น เพราะว่าอยู่แต่บ้านมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ฝากถึงทุกคนนะคะ ที่ออกเดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็ใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกวันทุกครั้งนะคะ แล้วก็ดูแลความสะอาดของทั้งส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมตามสาธารณะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ